ผู้ดีอังกฤษเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Triumph Bonneville T120 มากับสีดำเงา Jet Black นะครับเพื่อนๆ รถคันนี้ปี 2023 เป็น Euro 5 นะครับ คันนี้เราเปิดไว้ 389,000 บาทกับเลขไมล์ 12,700 กิโลเท่านั้น ใครหาอยู่เชิญชมครับ จัดหล่อๆมาให้อีกแล้ว T120 Euro 5 นะครับ คันนี้มากับสีดำเงา Jet Black นะครับ crash bar การ์ดหม้อน้ำแกนเครื่อง Diablo มีให้ครบๆนะครับนี่ ปั๊มเบรกดิสคู่ Brembo นะครับล้อคลาสสิกเป็นล้อซี่ลวดนะครับเพื่อนๆ เครื่องไม่มีลอกไม่มีพองนะครับ สีดำเงา Jet Black นี่ดูเลขไมล์กันหน่อย 12,700 กิโลพลาสติกเรือนไมล์ยังอยู่เลย นี่ ปุ่มเปิมใหม่ๆ ใสๆนะครับ ดูชุดเบาะกันหน่อย ใหม่กริบเบาะสีน้ำตาลเข้มนะครับเพื่อนๆบังโซ่หลัง Diablo นะครับ นี่ท่อเงาเงาลากยาวเลยนะครับยางหน้าหลังมิชลินดอกเหลือๆเต็มๆใช้งานได้เลยนะครับ ดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันหน่อย สวยกริบ ใครหารุ่นนี้อยู่อย่าคิดเยอะนะครับจับจองได้เลยมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย ใสๆใหม่กริบแบบนี้ 389,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครต้องการซื้อขายและเคยส่งรูปและ inbox มาหาแชมป์ได้เลย ขอรถสวยไม่ล้มไม่ชนไม่จมน้ำเลขไมล์แท้เท่านั้น รับซื้อทั่วไทยเหมือนเดิม สวัสดีครับ